เด้อ
เคยสั่งได้
คือฉากพี่
แต่โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ใส่ใส่เบิ่งดู อ้าเจ้เออเงยหน้าขึ้นมาดูเอ้ยก็ได้ อืม อืม
ดึดดัดดึดดัดดึดดัด
โอ้
ฮ่า ฮ่า
ตื่นเรื่อยบ่กลางคืน
ตื่นอยู่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบุญมาบ้านเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้ก็มาทางเฮือนน้องไอเดียพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดเด้คือเงียบเหงาแท้มื้อนี้ไปทางใดเบิดเด้ทีมงานสร้างเฮาเนาะ ใส่เบิดแล้วบ่ก่อนประต่างประตูเพิ่นเจาะหูเจาะห้อยแล้วแล้วบ่จังใดพี่น้องเอ้ย ก็เป็นเม็ดอิ่มซิมอยู่บ่เห็นมีไผเลยบัดนี้ ฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่า
น้องไอเดียป้าไว้อยู่เตียง
มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้น้องไอเดียพี่
บ่เห็นหวีนะน้องไอเดียป้าไว้อยู่เตียง
อีหล่ะเฮ็ดอยู่ว่าแม่บุญเฮ็ดหยังอันนี้
ใช่
เอาสบายดีแล้วเปิดคลิป
สบายดี
เว้าต่อไปแนวใดแต่เก่า
ค่ะสบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อเก็บแม่บุญอีกแล้วเก็บน้องไอเดีย
โดย มื้อนี้น้องไอเดียเฮ็ดหยังคือเหือแตกเหือเตนแท้อันนี้มาแต่หาหน่อไม้บ่
สวยหน้า
โอ้สวยหน้า โอ
เลย้
โดยพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันตอนนี้ก็ใช้สร้างไปใส่เบิดอีละอันนี้
สร้างเมื่อบ้าน
หึ สร้างเมื่อบ้านตกตกตกลูกหลานลงมา
เลย
สร้างเมื่อบ้านเมื่อแต่วานนี่บ่
โดย
โอ้เพิ่นบ่ได้นอนพี่บ่คืนนี่
โดยอ่ะลูกสาวเข้ม
อืมโอ้คนน้อยบ่เพิ่นมาเล่นบ่
โดย
อ่ะปะเดี๋ยวสิไปพุ่นละเดี๋ยวสิเลาะไปพุ่นกับพี่น้องเอ้ยปะละปะ เดี๋ยว
เหลี่ยมตาเด้
โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยใส่หมวกก่อนบัดนี้เนาะ ก่อนมื้อนี้ก็ทางเฮาก็สิมาแจ้งให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ได้ทราบกันเด้อเนาะ มื้อวานนี่ก็ เฮาได้งบมาเพิ่มอีก สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยเพื่อว่า มาสมทบใส่กับกระเบื้องเฮือนน้องไอเดียนี่แหละเนาะ ทางเมื่อวานนี่ก็ สองพัน บาทได้งบปูนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะ อาจสิเป็น สิเป็นทรายก็ได้เนาะเพิ่นก็สมทบมาอีก สองพัน บาทเนาะทางเอื้อย เอื้อยรังสิยาพี่น้องเอ้ยอยู่ทางฝั่งไทยเนาะทางพี่รังสิยานี่แหละแต่ถ้าว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่เด้อเนาะเพิ่นก็ได้ฝากมาสมทบอีก สองพัน บาทเพิ่นว่าอยากสมทบแบบใดก็แล้วแต่ทางน้องนี่สะดวกว่าซั่นก่อนอื่นก็ ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อที่ฝากเงินมา สองพัน บาทแล้วก็เพื่อสมทบสิซื้อหยังมาสมทบกันหยังก็ได้เพิ่นน่ะเพื่อว่าให้เฮือนของน้องแล้วเนาะตอนนี้เฮาก็ได้เพิ่มมาอีกเมื่อวานนี่ก็ สองพัน บาทพี่น้องมื้อนี้ก็ สองพัน บาทแต่ทางเอื้อยรัง รังสิยานี่แหละเพิ่นก็ให้ ทางน้องนำเนาะให้ค่า ให้เป็นกำลังใจของน้องเป็นค่าน้ำมอกน้ำมันว่าซั่นเป็นกำลังใจเด้อให้ทางน้องว่าซั่นก็ หนึ่งพัน บาทเนาะก็ขอบคุณขอบคุณพี่หลายๆเนาะรังสิยาอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยให้เอื้อยจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเอื้อยให้มาซ้ำได้ก็กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจทางครอบครัวเฮือนซานของเพิ่นเด้อที่ สมทบเข้ามาเนาะ ได้เพิ่มมาเป็น สี่พัน บาทแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่กับกระเบื้องของน้องไอเดียเนาะ ก็ตอนนี้ก็ อ่ะสิยังขาดค่าสร้างพี่น้องเอ้ย งบกระเบื้องก็ได้แล้วงบปูนก็ได้แล้ว ทรายก็ได้แล้วบัดนี้ยังค่าสร้างพี่น้องเอ้ย ค่าสร้างติดกระเบื้องก็ สี่พัน บาทเนาะ เฮาก็ได้บัดนี้ก็ ค่าสร้างค่าสร้างกระเบื้องติดกระเบื้องนี่ สี่พัน บาทเนาะยังขาดแต่งบค่าสร้างพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยากเฮือให้เฮือน้องไอเดียแล้วเนาะเพื่อว่าทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะก็สิฮักน้องไอเดียหลายผู้หลายคนก็สมทบกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ละห้าละสิบเนาะอยากให้เฮือนของน้องเพิ่นแล้ว หลังจากนั้นก็เพิ่นติดประต่างประตูแล้วก็ให้ทางทีมงานเพิ่นเพื่อว่างบเฮาพอมื้อใดก็พร้อมมื้อใดก็ถือว่าให้ทางอ้ายเพิ่นติดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะตอนนี้มันยังบ่พอเนาะคันสิให้เพิ่นเฮ็ดก็ถ้าเฮาบ่มีค่าสร้างจ้างก็ สมมุติเฮาให้เพิ่นติดไปก่อนเฮาบ่ได้ค่าสร้างก็สิคือเก่าพี่น้อง สบุญสิเก็บรวมๆซะก่อนว่าให้มันพอเนาะตอนนี้ก็งบกระเบื้องได้แล้ว ปูนได้แล้ว ทรายได้แล้วพี่น้องเอ้ยขาดค่าสร้างทางกระเบื้องเฮาเนาะ ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งทางเฮือนน้องซะก่อนบัดนี้ ทาง สร้างเพิ่นมิดอิ่มซิมพี่น้องเอ้ยสิพาเลาะเบิ่งเฮือน เฮือนเป่าบัดนี้แล้วแหละเนาะแต่บ่มีสร้างพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ยป้าเด้อ ปิดประตูตีแมวพี่น้องบาดนี้ ล็อกก่อน คักเนาะเพิ่นติดบานประตูก็ได้พี่เจ็บตับมับพี่น้องเอ้ย พี่ทางพี่ก็ได้ อืมเด้อพี่ อันนี้นี่เนาะก็มี เอฟ ซี หลายผู้หลายคนเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาว่าทางสาวบุญนี่อาจย่านว่าสร้างนี่ใส่ประตูผิดว่าซั่นก็บ่ได้ผิดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าประตูทางหลังบ้านนี่มันสิเป็นใบน้อยเนาะประตูละหน้าบ้านนี่สิใบใหญ่กว่าเพราะว่าทางบ่าวเตียงเพิ่นสั่งมาทางหน้าบ้านนี่ใบใหญ่กว่าทางหลังบ้านนี่ใบน้อยกับห้องน้องไอเดียเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าโอ้ยสาวบุญเอ้ยว่าซั่นตั้งอันประตูนี่ผิดแล้วว่าซั่นมันแบบตรงกันว่าซั่นมันก็บ่ได้ตรงพี่น้องเอ้ยมันก็โตทางหน้านี่มันก็มาทางนี้เนาะออกทางหลังบ้านหรือว่าห้องน้ำก็ก็ยับมาอีกหน่อยนึงที่สาวบุญเฮ็ดแบบนี้ก็เพราะว่าผู้ใหญ่เนาะผู้ที่เพิ่นจ่ายเงินนั่นแหละเว้าง่ายๆผู้ที่ว่าผู้ใหญ่ผู้ที่เฮ็ดเฮือนนี่เพิ่นให้เฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ยถ้าสาวบุญสิให้เพิ่นมาเฮ็ดอยู่ข้างนี้ก็ผิดใจเพิ่นเพราะว่าสาวบุญนี่เป็นสะพานบุญแต่ว่าเพิ่นนี่เป็นเงินเพิ่นและเพิ่นบอกให้เฮาเฮ็ดบ่อนใดเฮาก็เฮ็ดตามผู้ใหญ่เพิ่นสั่งเนาะสาวบุญก็เฮ็ดตามทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นหยังมาแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหม่องนี้ก็บ่เป็นหยังมันก็งามอยู่เฮานี่ก็ถ้าว่าสาวบุญเว้าไปบัดนี้เว้าผิดพลาดหรือว่าเว้าผิดหูก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องสาวบุญก็ต้องทำตามเงินของผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นบอกให้เฮ็ดบ่อนนี้สิให้สาวบุญมาเฮ็ดบ่อนนี้ก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่มักเนาะผู้เพิ่นที่จ่ายเงินว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยก็ต้องเข้าใจกันจุดนี้นำสาวบุญก็เฮ็ดตามใจ เอฟ ซี ทุกคนเบิดก็บ่ได้เนาะเฮาคนเดียวกับ เอฟ ซี มีหลายคู่หลายคนก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่คอมเมนต์เข้ามาก็บ่เป็นหยังก็บ่ได้เครียดบ่ได้ร้ายเนาะเพิ่นก็แนะนำเป็นสิ่งที่ดีหั้นแหละแต่ว่าเฮาผัดเฮ็ดตามที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดแบบนี้ว่าเพิ่นเป็นผู้จ่ายเงินเนาะถ้าว่าสาวบุญสร้างไปก็เงินสาวบุญบ่ได้จ่ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเป็นสะพานบุญเป็นตัวแทนของเพิ่นอันนี้ก็คือบ้านน้องไอเดียแหละพี่น้องตอนนี้ก็ได้งบเข้ามาเพิ่มรวมแล้วก็ยังแต่ค่าสร้างบัดนี้ค่าสร้างติดกระเบื้องนั่นแหละพี่น้องคือว่ามื้อนี้ก็เพิ่นติดบานประต่างประตูแล้วก็ถือว่าเฮาคุยกันกับสร้างนี่ที่ว่าเฮ็ดเฮือนน้องไอเดียนี่มันบ่ได้เกี่ยวกันกับติดกระเบื้องหรือทาสีเนาะพี่น้องเอ้ยบางคนยันว่าเข้าใจผิดว่ารวมกันเลยบ่แม่นเด้อพี่น้องที่ว่าค่าสร้างคุยกับไอ้แก้วนี่มีแต่ฮอดขั้นตอนติดบานพี่น้องก็คือจ่ายเงินค่าสร้างเนาะตอนนี้ก็ยังค้างเพิ่นอยู่ หนึ่งหมื่น บาทพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ทั้งอ้ายเพิ่นบ่มาแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอามื้อใดถ้าเพิ่นว่าสิเอามื้อใดเฮาก็ต้องได้ให้เพิ่นคืออยู่ดีพี่น้องเนาะเฮาก็มาเว้าให้พี่ให้น้องเฮาได้เข้าใจกันตอนนี้ก็ขาดค่าสร้างเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นแห่เป็นทรายเฮาก็ยังบ่ได้ส่วนต้อมไว้พี่น้องเอ้ยอยู่ในนี่ก็สิมีอยู่ประมาณหลายเติบอยู่มันหักหนีไปเบิดละฝนตกเจินไปเบิดละพี่ ทางเฮือนเพิ่นก็ได้แห้งแล้วอีกบ่โดนก็คือสิได้ทาสีแล้วบ่ จักเป็นจังใดเนาะสีเฮาก็ได้เป็นสีบานประต่างประตู เพราะว่าสีนี่เป็นทาง สาวบุญบ่แม่นทางสาวบุญฮับเนาะพี่น้องทาง ทางตู้ซิดฮับพี่น้องเอ้ยเป็นสีทาเฮือนของน้องไอเดีย ของสาวบุญนี่มีแต่ ยังตอนนี้คือ ฮับผิดชอบเรื่องกระเบื้องเฮือนพี่น้องเอ้ย อ่ะก็มี เอฟ ซี ว่าโอ้สาวบุญเอ้ยรวมงบให้ฟังได้บ่อยากฮู้ว่าเบิดเท่าใดแล้วเนาะตอนนี้ยังรวมบ่ได้พี่น้องเพราะว่า มันยังบ่แล้วคักเนาะเว้าง่ายๆก็ยังบ่แล้วคักตอนนี้ก็สิเหลืออยู่ประมาณ ยังอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แหละพี่น้องเอ้ยเหลือเท่าติดกะโลบัดนี้ เพื่อนน้องไอเดียเพิ่น แล้วไปแล้วแหละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าติดกะโลแล้วก็ซ้ำว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ สินั่นเพราะว่ามื้อนี้สร้างก็บ่อยู่พี่น้องเฮาอยากถามเวียกถามงานก็อ้ายเพิ่นก็ได้ยินเพิ่นว่าเมื่อบ้านเมื่อวานนี่สิพาลูกไป เช็คเบิ่งอีกว่าซั่น อ่าเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้ตามเบิ่งนี่
สบายอยู่นางหมดมื้อ
ระวังขารถยุบลงหันสบายคักปานยัง
บ่ขี้ดินดอกนะ
โอ้โห
เฮ้ยมาคนเดียวว่ามื้อนี้
ลูกชายอยู่ซักเครื่องว่าซั่น
คือ
บ่มีเครื่องนุ่งแล้วว่าซั่นนุ่งคู่มื้อคู่มื้อ บ่มีเวลาซักบัดนี้
ไปก็คือกันได้ข้อยก็สิจวดเมื่อถึงเว้นข้อยก็
เห็นบ่
ว่าเมื่อไวซักเครื่อง
อบแห้งเป็นหยัง
อบแห้ง
<laughs> ยัดใส่กระตาไว้ยัดใส่กระตาไว้มันกินมันออกเบิดก็นุ่งต่อบัดนี้
อบลนเลย
<laughs>
<laughs> อบลนเลย
จักว่าเกิดเกิดเฮ็ดแล้วว่าจัก
ได้ซักซักน้ำก่อนบัดนี้ คันว่ามี
พื้อเบิ่งอยู่บ่
คันว่ามีเสื้อเฮ็ดหรือว่าเฮ็ดออกจะ
เมื่อเบิ่งเด้อบ่แลงเจ้าก็เฮ็ดเฮ็ดกระตันออกแล้วว่าจัก
โดย
<laughs> เว้าหยอกว่าสีพี่น้องเอ้ย เออจ้ะอ่ะสบายดีสาวแก้มสบายดีเด้อพ่อตู้
โอ้ยสบายด
โอ้
ี
โหบ่ได้เห็นจักเทื่อได้ก็แต่เกิดอันนี้ อืม โอ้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 อุ้ย
ยังบ่เห็นดอก
อ
ยังบ่ทันได้ฮอดเดือนสาบุญเลย
ืม ทันฮอดเดือนบ่
โดย
ขี้ไร่ไวอยู่เด้เนาะ อืมฮู้อยู่บ่สาวแก้ม
โดยฮู้อยู่ใครกว่าน้องพลอยอยู่
อืม บ่
แม่น
อืมน้องพลอยแล้วบ่ฮู้บ่
โอ้ยให้แต่น้อย
ให้
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยหั่น เว้าฮู้เลยสิให้บ่
อันนี้บ่ให้ได้
เออแพงบ่นี่ แม่นบ่ แบบได้แพงเล็กน้อยนะเพิ่นแพงแบบได้มันแพงแบบได้คือน้อยๆนึงหั่นน่ะซ้ำลูกนกพู้ มันยังน้ำตาน่ะ หึตุ่มยังครบอ่ะนะ
ยุงกิน
อยู่
อืมเจ้าบ่ได้กางมุ้งบ่
กะ
ทางกับ
อ
ข่อยเที่ยวไปเข้าห้อง
แม่
ืมอุ้มลุกเบิ่งดูอ่ะสแกม
น้ำแล้วมัน
ฮือฮือเข้าฮือออก
โอ้ อื ม
มันก็เข้าได้อยู่ครบ
กินข้าวแล้วบ่
ยังแพทย์เพิ่นยังบ่ให้กินข้าว
เออผู้ชายผู้ โอ้ยยุงก็ไปคบแก้มไปเอาปะไว้สิได้อันนี้
อยู่ในมุ้งหั้นนะ
ป้าวก้นบ่แดงยุงๆบ่
จนไปบ่เป็นชาวบุญเลย
โอ้
จะเราก็เป็นไข่ยุง
เนาะ
จะหน่อย
คนแทงไข่อยู่เออ
ระวังเลยกูออกแต่มุง
อืมใช้แม่เอื้อยเพิ่นไปใช้เอื้อยเพิ่น
เอื้อยเพิ่นไปนำพ่อ
อืมโอ้โอ้ยกินแต่นมแม่แห้งอยู่บ่น้ำนมเจ้าก็ได้
แม่นอยู่
โอ้นมแห้งได้จังขี้ไหลไวเนาะ
นี่
เพิ่นเด้ อ่า บ่ได้เห็นจักเทื่อแล้วก็แต่เพิ่นได้แล้ว
เพราะว่าได้เดือนหนึ่งสองเดือนนี่
ได้จักมื้อแล้วนี่ ทันฮอดเดือนบ่
เศร้าสองเศร้าสองมื้อ
อ๋อจะได้ซาปลายมื้อ อืมโหมื่นตา เหลือบแล้วบ่เนาะ บ่ทันเหลือบเนาะเนาะ
ยัง
ยัง
อืม
ยังบ่ฮู้ที่นะ
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปจังอะนะ เฮ็ดอีหยังอะนะฮะ ว่าสิเฮ็ดหยังอะนะอุ้มเป็นบ่คนน้อยนี่
อุ้มเป็น
หึ
อุ้มเป็น
อุ้มเป็น อุ้มเบิ่งดู นั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะ
เอาผ้านี่ไปปูในตักก่อน
อ่ะ แหมอ่ะให้เพิ่นอุ้มเบิ่งดู เฮ็ดลูกเพิ่นหลุดมือเด้อ
เคยสั่งได้
คือฉากพี่
แต่ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ใส่ใส่เบิ่งดู
ดึกดัก
อ่า เจ้เออเงยหน้าขึ้นมาดูเอ้ยก็ได้ อืม อืม
ทางน้องก็ดิดดัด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 
โอ้
ฮ่า ฮ่า
ตื่นเรื่อยบ่กลางคืน
ฮ่า
ตื่นอยู่
อ่า
เอ
อ่ะยาวเนาะ
สองเทื่อสามเทื่อแล้วก็หลับ
๊ะ
ยาวเนาะ
หยอกน้องนะแม่ ฉันเลย อุ้ยเพื่อสิเฮ็ดน้องแฮง
น้องแห้งนะเก็บนะ
อืม
ขึ้นตีกับแต่ตีตี
ตีเบิ่งดูซะ ตีดูกล้าบ่
ตีแห้งบ่ได้ยามันเจ็บ
เอ้า <laughs> ลองมึงดู ป้าเต้เพิ่นอุ้มน้อง
อันนี้แหละบ่ได้หนีจากกลางเว้นก็ไปเผา
พูดพูดพูดเร็ว
โอ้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 
น่าเหลียวมาแล้วเว้ย
เย้ใช่เหรอเดี๋ยวมาก็สิเห็นพี่เชียงนะ
เออ เด้
บ่เห็นพี่เชียงดอกหั่นนี่
เห็นจะน้อยเบิ่งกว่าเต้นจะดงๆหมดละ
อืออีกเบิดเดือนนี้เดือนหน้าเนาะ
แม่น
ว่าอะไรจะมาเรียน
หึ
เห็นใจแม่บุญ
เอ้
เต้นดึกดักดึกดักนั่นแหละ
เอื้อยเพิ่นนี่เต้สิห่วงแน่เนาะ น้องพลอย
อืม ห่วง
ไปทางใดซะ
เมื่อน้ำพ่อ
โอ้พ่อไปใช้พ่อ
น้องอันเดียวว่า เอา
เมื่อเฮือน
เอาเมื่อแล้วน้องนี่จังตายเลย
นะ เออจังตายเลย อืม ผู้ใดน้องทำปะล่ะผู้อืมอืมอืมโอ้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 
ผมน้องที่ห้าห้า
นี่นี่จะเฮ็ดข่อยให้บ่นี่
เพิ่นเห็นขนมแล้วเพิ่นก็
เออน้องเอ้ยเฮาก็ซื้อนมมาฝากน้องไอเดียก่อนพี่น้องเอ้ยจักเสียจังใดดีตนน้องไอเดียทางสะบุญก็ได้อืมซื้อนมแล้วก็ซอยมาฝากเพิ่นก่อนให้นมกับเอาสิ้นสิ้นหมูพี่น้องเอ้ยแบ่งมาให้เพิ่นสองตอนซื้อไปไว้เฮือนน้องอันเข็มไว้ให้สร้างเนาะทางอ้ายทีมงานเพิ่นก็มิดอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยอ่ะเอาดะน้องไอเดียเดียอ่ะลูกอืมอันนี้อ่ะสิ้นหมูไว้ปิ้ง
ใจเด้อ
อ่าสิ้นหมูกับนม
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อแม่บุญที่เอาซีดหมูเก็บนมให้น้องไอเดียกิน ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้แม่ยืนเด้อขอให้รวยให้มันหนาเด้อแม่บุญมาสำใดขอให้บุญร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดยไผล็อกประตูเฮือนน่ะอีหล่ะใส่กระเจนะ
ไอ้เล่
อ๋อเพิ่นพากันเมื่อบ่เลยเนาะเออเอาไปไว้ตู้เย็นบ่ให้กิน
ใช่ เอา
เพราะชิ้นหมูนะแม่
เบิดมื้อเดียว นมก็บ่ให้กินเบิดมื้อเดียวไว้กินหลายมื้อมื้อใดบ่มีก็สิได้กิน
พอตู้ให้พอตู้กินเนี่ยพอตู้หมัก
จะให้เจ้ากินเจ้าเป็นเด็กน้อยผู้ตู้ล่ะจะเราใหญ่แหละเจ้าน่ะกินให้ใหญ่ทันผู้ตู้เด้อให้บุญซื้อมาฝากเจ้าเจ้าเป็นเด็กน้อยให้เจ้ากินผู้ตู้เราใหญ่แล้วเรากินข้าวกับสิ้นหมูก็ได้เด้อ
โดย
ไปใส่ตู้เย็นไว้บ่แม่นว่าให้กินเบิดมื้อเดียวได้ได้ยินบ่
ถ้ากินเบิดมื้อเดียว
แม่บุญก็มักคือกันนมแม่บุญยังซื้อมาให้เจ้าแม่บุญก็บ่ได้กิน
นุ่มโตแม่บุญกล่องตัวนั้นนะหมักกล่องเด็กกับกล่องช็อกโกแลตนะแซ่บ
ตัวใด ช็อกโกแลตนะมันบ่มีมานี่กินนมเพิ่นบ่ให้กินเบิดบาทเดียวเพิ่นให้กินเป็นซุมื้อเอาเด้อ
ถ้ากินเบิดเบิดเดียวเป็น
กินเบิดบาทเดียวกับมันก็บ่มันก็บ่มีประโยชน์หยังแล้วกินแล้วก็เหี่ยวออก
กินสองกล่องตัวละ
อืม
เอาไว้เอาไว้ในตู้เลยก็เบาๆแล้ว
กินมื้อ อืม
ตอนเช้าตอนแลง
เด้อ
เข้ามาบ่เข้าจกดึก
แม่บุญซื้อมาฝากเจ้า
เอาไว้ลูก
โดยอ่ะซั้นแม่บุญสิไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวสบายดี
โดยอ่ะสบายดีเด้อพ่อตู้
ขอขอบคุณขอบคุณด้วยแม่
สบายดี
สบายดี
บุญที่เฮ็ดเอื้อให้น้องไอเดียความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยขอให้มันยืนเด้อขอให้ถึงตัวลงหนาเด้อสาธุ
โดยสาธุก็ซะว่าไวปั๊บลงปั๊บเลยลองเฮ็ดช้าๆเบิ่งดูสาธุยกมือขึ้นช้าๆดู
ลอง
เออจังซั่นเด้อเทื่อหน้านี่เด้อบ่ให้เฮ็ดวับไวเด้อบัดสาธุก็ค่อยเฮ็ดสาธุสินำไผก็ตามเด้ออ่ะลองใหม่ดูอ่ะสาธุอ่ะ
คอยคอยคอยไว้ด้วย
เนี่ยจังซั่นแหละอันนี้
นี่
เอาเอาไวๆดูคือกินนี่บ่เอาแบบนี้เอาเฮ็ดใหม่อ่ะเฮ็ดใหม่
เมาแบบนั้นบ่เอา ลองเฮ็ดจนได้
สา นี่นบงามๆนบงามๆลูก
ยังไว้อยู่หั่นนี่ สาธุ
นบนบนบมืองามๆไปได้นบมืองามๆ
ขอให้ลูกหลานนี่
อืมซั่นแหละบ่ให้วับได้
บ่ให้เฮ็ดแบบนั้นคือใบไม้ปลิวลง
<laughs> เด้ออ่ะ เออไปก่อนพี่น้องเลย อ่าเพิ่นล็อกประตูประต่างไว้เลย ฮากะ เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยไว้ โอกาสหน้าเนาะสิมาใหม่ ทางสร้างเพิ่นมาก่อนเพิ่นใส่ประต่างประตูแล้วเบิดแล้วพี่เด้ ใส่เบิดแล้ว ล็อกกุญแจไว้เพราะว่ามีเครื่องอยู่ทางในเนาะถ้าบ่ล็อกก็อย่ามันเสียพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปซะก่อนมื้อนี้สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนเด้อหรือว่า ทุกๆท่านที่ได้ยื่นมือเข้ามา ซอยฝากเงินเข้ามาซอยสมทบเฮ็ดเฮือนของน้องไอเดียเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเบิดสุขุสุคนที่ว่า สงสารน้องไอเดียแล้วก็ฮักน้องไอเดียที่ว่าฝากเงินสมทบเข้ามาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆให้เพิ่นทรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเพิ่นให้มาส่ำใดก็ให้กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าขอให้เพิ่นมีแต่สุขกายสบายใจให้อยู่เย็นเป็นสุขและทั้งครอบครัวเฮือนซานของเพิ่นและขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วสบายดี